สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่กับง่ายๆสไตล์เราค่ะ วันนี้จะพามาถักไม้กวาดดอกหญ้ากันนะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเรานำดอกหญ้ามาคัดความยาวความสั้นแล้วนะคะ เราก็แบ่งเป็นกำๆนะคะ เราจะทำเป็นสองฝั่งแล้วค่อยมาประกบกันนะคะ เราจะทำเป็นฝั่งละ8กำเล็กๆนะคะ แล้วก็มาเย็บเข้าด้วยกันนะคะ ใช้เย็บด้วยเชือกฟางนะคะ แบบนี้นะคะ ความแน่นจะแน่นมากเลยนะคะ เวลาเรากวาดนะคะ ดอกหญ้านะคะจะไม่หลุดนะคะ แบบนี้เป็นแบบโบราณนะคะ สืบทอดมาจากปู่ย่าตายายของเรานะคะ เมื่อเย็บฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ 8กำเหมือนกันนะคะ ดอกหญ้าแบบนี้นะคะ ต้องสั่งซื้อมานะคะ ของเรายังไม่ได้ปลูกนะคะ หรือปลูกก็ยังปลูกน้อยอยู่นะคะ เวลาทำนะคะ ต้องดึงให้แน่นเลยค่ะ การคัดเลือกดอกหญ้านะคะ ถ้าเราใช้ดอกหญ้าสั้น ก็ต้องใช้แบบสั้นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าใช้แบบยาวก็ต้องใช้แบบยาวเหมือนกันหมดเลยนะคะ พอทำฝั่งหนึ่งเสร็จแล้ว ก็เริ่มทำฝั่งที่สองเลยค่ะ ต้องใช้ความพยายามมากพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ใช้แรงดึงด้วยค่ะ พอทำสองฝั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสองฝั่งมาประกบกันนะคะ ด้วยการเย็บนะคะ ก่อนเย็บนะคะ เราก็จะนำไส้กลางมาใส่ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บเข้าด้วยกันค่ะ เย็บเข้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ต้องใช้ความพิถีพิถันมากพอสมควรเลยค่ะ กว่าจะได้ไม้กวาดแต่ละอันนะคะ ต้องมีความเพียรพยายามนะคะ พอถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนนำด้ามมาใส่นะคะ เราก็จะตอกด้ามใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ตอกตะปู เพื่อให้มันแน่นยิ่งขึ้นนะคะ แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ตะปูเราใช้ตะปูเข็มในการตอกนะคะ ตอกทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาตัดแต่งให้สวยงามนะคะ เราก็จะได้ไม้กวาดดอกหญ้าที่ดีมีคุณภาพแข็งแรงทนทานแบบนี้แล้วค่ะ